Joker โดน Batman เกรียน ในเหตุการณ์นี้ Joker จะจับ Batman ได้ โดย Batman เนี่ยเสียท่า Joker เต็มๆ เพราะโดนจับมัดกับโซ่ และโดนห้อยหัวอยู่ด้วย Joker เนี่ยบอกเลยว่ากว่าที่เขาจะจับ Batman ได้เนี่ยต้องใช้กับดักกว่าหลายร้อยรอบเลยทีเดียว และคืนนี้ก็จะมีแค่เขากับ Batman เพียง สอง คนเท่านั้น เขาจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางได้ เขากะจะถอดชุด Batman จากนั้นจะละเลงร่าง Batman ด้วยของเล่นของเขา แล้วค่อยอัด Batman จนกว่าจะหมดแรง แค่เขาคิดเรื่องแบบนี้เนี่ยหัวใจก็เต้นไม่เป็นจังหวะแล้ว และเขาก็อยากจะเห็นหน้าภายใต้หน้ากากของ Batman ด้วย อยากเห็นด้วยตัวเขาเองเลย ขั้นแรกเนี่ยเขาเริ่มจากถอดถุงมือ Batman ก่อนเลย แต่ถอดไปได้นิดหน่อยเขาก็เจอเข้ากับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านถุงมือมาช็อต Joker เข้าเต็มๆ Joker เนี่ยโมโหเลย บอกว่ามุกนี้เนี่ยมันเป็นมุกของเขาแท้ๆ Batman เล่นมุกเดียวกันเฉย แล้ว Joker ก็พยายามหาวิธีถอดชุด Batman ทางอื่นดู เขาไปสะดุดตรงรองเท้าของ Batman มันเหมือนจะมีปุ่มอะไรสักอย่างให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง Joker เนี่ยเห็นว่าน่าลองกดดู เขาก็กดมันเดี๋ยวนั้นเลย แต่พอกดไปเหมือนจะไม่มีอะไร Joker พยายามจะถอดรองเท้าของ Batman ต่อ แต่มันถอดยากเหลือเกิน จนเขาเนี่ยไปโดนปุ่มอะไรสักอย่างอีกปุ่มหนึ่งแล้ว Joker ก็เด็นไปเลย เพราะรองเท้า Batman เนี่ยปล่อยคลื่นเสียงออกมา ทีนี้เนี่ย Joker เนี่ยโมโหหนักกว่าเดิมอีก แต่โมโหไปก็ไม่ช่วยอะไร เขาเลยคิดว่างั้นลองถอดมันตรงๆเลยแล้วกัน ลองถอดเข็มขัดของ Batman ดู พอกดปุ่มปลดล็อกเข็มขัดได้ Batman ก็เตือน Joker เลยว่าระวังให้ดี อย่าทำอะไรโง่ไปกว่านี้เลย ซึ่ง Joker ไม่ฟัง แต่ทันทีที่เขาถอดเข็มขัดหนึ่งในซองใส่อุปกรณ์ของเข็มขัด Batman มันก็เปิดออกมา มันคือระเบิดขนาดจิ๋วที่ Joker เนี่ยโดนเข้าเต็มๆ ทีนี้เนี่ย Joker ของขึ้นเลย แล้วบอกทันทีที่เขาถอดชุด Batman ได้เนี่ยเขาจะทำให้ Batman เนี่ยบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสเลย แล้วเมื่อเขามองหน้า Batman ใกล้ๆเนี่ยก็เหมือนจะเห็นปุ่มอะไรสักอย่างที่คอของ Batman Joker ไม่รอช้ากดปุ่มตรงคอของ Batman ทันที แต่ผลที่ได้กลับทำให้ Joker เตรียมตัวโดนสวนคืนเลย เพราะปุ่มนั้นน่ะมันเป็นปุ่มที่ทำให้ผ้าคลุมของ Batman มันแข็งขึ้น จนมันทำลายโซ่ของ Joker จนหมด แล้ว Batman ก็สั่งให้ผ้าคลุมเป็นโหมดป้องกัน แล้ว Batman ก็หัวเราะออกมาต่อหน้า Joker แล้วบอกกับ Joker ไปว่าสำหรับคนที่ชอบตลกแบบ Joker เนี่ยทำไมไม่ขำกับมุกด้วนสดแบบนี้ล่ะ แล้ว Batman ก็ต่อย Joker ทีเดียวฟันร่วงหลายซี่เลยทำเอา Joker นอนยิ้มฝันหวาน รอให้ Batman จับเข้าคุกตามธรรมเนียมเหมือนเดิม